ทองไทยเช้านี้ร่วงแรง 250 บาท แม้เงินบาทอ่อนค่าจ่อ 37 บาทต่อดอลลาร์ เหตุ gold spot ถูกเทลงมากถึง 25 ดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัส 28 กันยายน GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เราไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้กันก่อนเลย เปิดตลาดลดลงมากถึง 250 บาท โดยสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาขายออกอยู่ที่ 32,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,500 บาท คำนวณจากค่าเงินบาทที่ 36.74 บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ที่ 36.73 บาทต่อดอลลาร์ อ่อนค่าสุดในรอบ 10 เดือนครึ่งนะครับ เป็นการอ่อนค่าตามสกุลเงินในภูมิภาค หลังเมื่อคืนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ จากปัจจัยที่ตลาดกังวลปัญหาเรื่อง government shutdown นะครับ ประกอบกับราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นตลาดจึงกังวลเรื่องเงินเฟ้อซึ่งอาจทำให้เฟดต้องคงดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงไปอีกเวลานานนะครับ แล้วก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นสูงวันนี้ คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 36.50 ถึง 36.85 บาทต่อดอลลาร์นะครับ SCT Gold แนะนำกลยุทธ์การลงทุนทองไทยว่ารอย่อซื้อที่แนวรับแถว 32,575 แล้วก็ 32,490 บาท หากราคาเคลื่อนสูงขึ้นก็ให้แบ่งขายทำกำไรบางส่วนออกมานะครับ เพื่อลดความเสี่ยงเนื่องจากเทรนด์ทองคำบ้านเรายังเป็นขาลงอยู่นะครับ โดยให้แนวรับราคาทองคำไทยไว้ที่ 32,500 32,350 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 32,850 แล้วก็ 32,950 บาทนะครับ ก่อนจะไปดูราคา gold spot ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround เราไปดูสาเหตุที่ราคาทองไทยร่วงแรงนะครับ ก็มาจากราคา gold spot ที่เมื่อคืนนี้ปิดลดลงมากถึง 25 ดอลลาร์นะครับ เป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกัน 3 วันแล้วนะครับ รวม 50 ดอลลาร์เมื่อวานนี้ราคา gold spot ร่วงหลุดแนวรับเดิมแนวสำคัญบริเวณ 1,884 ดอลลาร์ ลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 1,872 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดในรอบกว่า 6 เดือนเลยทีเดียวก่อนจะวกมาปิดตลาดที่ 1,875 ดอลลาร์นะครับ ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่กดดันราคา gold spot อย่างหนักก็คือดัชนีดอลลาร์นะครับ เมื่อวานนี้แข็งค่าขึ้นมาอีก 0.41% ไปแตะระดับที่ 106.663 นะครับ แข็งค่าสุดในรอบ 10 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ bond yield สหรัฐก็พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 16 ปี โดยได้แรงหนุนจากความกังวลว่าสหรัฐจะเผชิญความเสี่ยงการปิดหน่วยงานรัฐนะครับ หรือว่า government shutdown หากสภาคองเกรสไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณภายในเส้นตาย 3 วันนี้นะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าหากสหรัฐเผชิญปัญหา government shutdown กว่า 1-2 สัปดาห์ ก็จะทำให้เงินดอลลาร์ยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับ แต่อยากให้จับตาการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR ให้ดีนะครับ หลังจากที่เทขายอย่างต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะครับ แต่เช้าวันนี้เองนะครับก็ได้กลับมาซื้อทองคำ 0.87 ตัน ไม่มั่นใจว่าจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR ก็สะท้อนถึงแรงซื้อในตลาดได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ ประเด็นสำคัญคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผย GDP ไตรมาส 2 ประมาณการครั้งสุดท้ายนะครับ ตลาดคาดว่าจะขยายตัว 2.2% จากเดิมอยู่ที่ 2.1% นะครับ นอกจากนั้นยังมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่สำคัญเลยนะครับ ช่วงดึกๆ ช่วงประมาณสัก ตีหนึ่งครึ่ง นะครับของคืนวันพุธต่อเช้าพฤหัสครับคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดจะออกมากล่าวในการประชุม town hall นะครับต้องรอดูว่าจะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับความชัดเจนในทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ Shining Gold Bullion บอกว่าราคา gold spot เผชิญแรงขายอย่างหนักและตั้งแต่หลุด 1,896 ดอลลาร์ลงมาโดยไม่มีทีท่าว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวจนกระทั่งหลุด 1,880 ดอลลาร์ก็ยังไม่พบสัญญาณกลับตัวแต่อย่างใดนะครับเมื่อไปดูใน time frame รายวัน RSI แม้จะเข้าสู่ Oversold และก็ time frame รายสัปดาห์ก็หลุดระดับต่ำกว่า 50 ลงมาแล้วขณะที่ภาพรวม time frame รายเดือนยังมีโมเมนตัมเชิงลบเช่นเดิมนะครับหากราคา gold spot ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 1,900 ดอลลาร์ได้อีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะกดให้ราคาไหลลงต่อนะครับท่ามกลางเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าและ bond yield สหรัฐที่ดีดขึ้นอย่างต่อเนื่องยังเป็นปัจจัยสร้างความลังเลให้กับตลาดถึงความไม่มั่นใจและความไม่แน่นอนเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดในช่วงหลังจากนี้นะครับกลยุทธ์การลงทุน Shining Gold Bullion แนะนำ rebound open short ที่ 1,882 ดอลลาร์เพื่อถัวเฉลี่ย 1,888 แล้วก็ 1,890 ดอลลาร์นะครับหรือว่า 1,898 ดอลลาร์อีกจุดหนึ่งนะครับโดยมีจุด SL ที่ 1,906 ดอลลาร์ด้าน YLG บอกว่าวันก่อนหน้าราคา gold spot ทิ้งตัวลงแรงขณะนี้การฟื้นตัวยังจำกัดอยู่นะครับราคาได้สร้างระดับต่ำสุดใหม่จากวันก่อนหน้าต่อเนื่องบ่งชี้ว่าราคายังมีความผันผวนอย่างไรก็ตามนะครับหากราคา gold spot ทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ก็มีโอกาสที่ราคาจะฟื้นตัวในช่วงระยะสั้นนะครับทาง YLG แนะนำรอเปิดสถานะขายหากราคาปรับตัวขึ้นทดสอบโซน 1,899 ถึง 1,917 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากผ่าน 1,917 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับแล้วก็พิจารณาแบ่งปิดสถานะขายทำกำไรบางส่วนหากราคาไม่หลุดแนวรับโซน 1,867 ถึง 1,851 ดอลลาร์แต่หากหลุดก็สามารถถือสถานะขายต่อนะครับขณะที่ ARR Gold Trading มองว่ามีแรงขายเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังหลุดแนวรับ 1,900 ดอลลาร์ลงมาแต่การร่วงลงแรงในช่วงท้ายเป็นสัญญาณว่าการเทขายชุดแรกอาจจะจบและกำลังจะสร้างฐานเพื่อดีดตัวระยะสั้นนะครับนักลงทุนระยะสั้นที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจแบ่งเงินบางส่วนเข้าซื้อและขายทำกำไรประมาณ10 ดอลลาร์จากจุดเข้าซื้อนะครับเพื่อดึงทุนออกโดยขายส่วนที่เหลือตามแนวต้านนะครับแต่ควรตัดขาดทุนหากปรับฐานลงต่ำกว่า 1,850 ดอลลาร์โดย ARR Gold Trading ให้แนวรับที่ 1,870 1,860 แล้วก็ 1,850 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,890 1,900 แล้วก็ 1,915 ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ 1,843 แล้วก็ 1,852 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 1,885 แล้วก็ 1,896 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสเตรเลียนะครับมาดูมุมมองของออสเตรเลียกันว่าจะลงทุนทองคำในช่วงนี้อย่างไรกันดีนะครับหลังจากที่ราคาได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องก็ฝากติดตามด้วยนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสเตรเลียจำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ